ผู้สมัครของพรรคประชาชนเบอร์ 1คุณชัยรัตน์ศักดิ์อิสระพงศ์สิ่งที่พวกเราอยากจะทำก็คือเอางบประมาณซึ่งมาจากภาษีของพวกเราเนี่ยนะครับมาจัดสรรให้มันตรงกับความต้องการของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับเมื่อสักครู่ก่อนมาที่ตลาดที่นี่นะครับคุณชัยรัตน์ได้พาผมไปดูปัญหาของจังหวัดราชบุรีที่ ตำบลสวนผึ้งนะครับ ผมตกใจมากเลยครับ ว่ามีอยู่หมู่บ้านหนึ่ง ไม่มีน้ำใช้ปีนี้5 เดือน น้ำประปาไม่ไหล5 เดือนนะครับ ผมตกใจมากว่าโอ้โหเราก็นึกว่าสวนผึ้งนี่มันก็เป็นอำเภอใหญ่เนาะเราก็ไม่นึกว่ามันยังมีเหตุการณ์อย่างนี้อยู่นะครับทุกท่านครับผมเนี่ย เกิดและเติบโต ที่กรุงเทพมหานคร พวกเราเลือกเกิดกันไม่ได้ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับเราเลือกเกิดที่สวีเดนไม่ได้เราเลือกเกิดที่ญี่ปุ่นไม่ได้เราเลือกเกิดที่อเมริกาไม่ได้เราเลือกเกิดที่กรุงเทพไม่ได้เราเลือกเกิดที่เชียงใหม่ไม่ได้เราเลือกเกิดไม่ได้ใช่ไหมครับ ฝากด้วยนะนี่คนนี้คุณชัยรัตน์ผู้สมัครนะประวัติแล้วก็นโยบายอยู่ข้างในฝากติดตามดูด้วยนะไม่ต้องเขย่านะไม่มีอะไรแนบไว้ ได้ยังได้แล้วนี่แนะนำนะคุณชัยรัตน์คนนี้นี่คนนี้ครับนะข้างในนะครับมีนโยบายการพัฒนาจังหวัดแล้วก็มี ประวัติการทำงานประวัติการศึกษาของผู้สมัครฝากเปิดดูนิดนึงนะถ้าดูนโยบายแล้วถูกใจ1 กันยากาเบอร์ 1นะครับจะตั้งใจทำครับขอโอกาสได้หรือยังได้หรือยัง ครับ นะได้ยังอยากจะเห็นคุณภาพชีวิตแบบนี้และนี่คือสิ่งที่พวกเราอยากจะทำให้กับการเมืองในระดับท้องถิ่นว่าการเมืองบริการสาธารณะพื้นฐานหลายเรื่องเหลือเกิน ไม่ใช่อำนาจของรัฐบาลส่วนกลางที่กรุงเทพ แต่อยู่ใน อบจ.อยู่ในเทศบาลอยู่ในอบต.ดังนั้นถ้าอยากจะยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีมันไม่ใช่แค่การทำการการเมืองระดับชาติแต่มันต้องทำงานการเมืองในระดับท้องถิ่นด้วย